เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาระเบิดดันกันอีกแล้วนี่เจ้าดันเขาฟ้าร้อยห้าตัวนี้เลยครับผมโดยบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะลงเจ้าดันตัวนี้กันทั้งหมดสามร้อยรอบเลยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าของที่ drop จากอีเจ้าดันตัวนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าไม่ใช่ของ rare นะก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรขายได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าสามร้อยรอบในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนกันแน่นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปดูอะไรแจ่มๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เอ็น ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลดสามสิบห้าบาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับกดมาที่ Achievement เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon โดยตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมเนี่ยครับได้มีการลงเจ้าดันตัวนี้ไปทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสี่รอบแล้วนะครับและสำหรับ status ที่เราจะได้จากเจ้าดันตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือโอ้โหเพิ่ม max ดูดเลือดทีนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของ drop กันดีกว่านะครับโดยเอ่อเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าดันตัวนี้หลังจากจบดันแต่ละรอบเราจะได้เงินมารอบละ สองแสนนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ไอเทม Cabal Badge มาอีกหนึ่งอันด้วยส่วนเรื่องของ drop ใน dungeon เนี่ยแม่บอกเลยว่าดันนี้มี rune ประจำ dungeon ด้วยนั่นก็คือเจ้า rune INT นั่นเองและนอกจากนี้นะครับหินเจาะเนี่ยก็ยังเป็นเจาะแดงแล้วก็เจาะ medium ซึ่งบอกเลยว่าเจาะ medium น่าจะถูกมากส่วนมอไซค์เองเนี่ยก็จะเป็น blue กับ อาร์ ดับเบิลยู สาม เนี่ยครับและนอกจากนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีอะไรขายได้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูเครื่องประดับแป๊บนะเอ่อมีเจ้าแหวนบอสตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วส่วนประดับอย่างอื่นเดี๋ยวขอดูก่อนมีแหวนคลีหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ยอ่าโอเคท่านผู้ชมเจ้าดันตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นแหวน crit rate บวกสองด้วยเนี่ยครับเอาเป็นว่ารายละเอียด dungeon ทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราต้องไปลุย dungeon สามร้อยรอบกันแล้วนะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you Know where to find me, and if you go and hate this, you can fucking bite me.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบสามร้อยรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังมีพวกหินออฟฟ้าที่อยู่ในตลาดอีกนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูของทั้งหมดกันเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่มาที่เจ้า Achievement เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon โดยตอนนี้เนี่ยรอบการลงเจ้าดันตัวนี้นะครับก็เป็นทั้งหมดแปดร้อยหกสิบสี่รอบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเจ้า stack ฉายาที่เราจะได้เนี่ยขอดูหน่อยซิว่าได้อะไรบ้างนะครับกดปึ๋งโดยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือแม็กดูดเลือดเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มทีนี้ต่อมาในส่วนของ drop นะครับก็จะมีออฟฟ้าเนี่ยทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบสองเม็ดเลยนะแล้วก็จะมีบวกแดงเนี่ยห้าร้อยยี่สิบห้าเม็ดมีแหวนคลิสองนะครับหนึ่งวงแล้วก็จะมีเป็นสร้อย resist สองอีกสองนะครับมีเจาะกลางสี่เม็ดเลยด้วยโอ้ยคลิปนี้ทำไมกูดูดีจังวะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี rune อินนะครับได้มาแปดอันแล้วก็เจ้าแหวนบอสเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะกี่วงวะเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดวงครับผมย้ำอีกทีนะฮะว่านี่คือการลงสามร้อยรอบนะครับได้มาสิบเอ็ดวงนั่นเองโดยตอนนี้เนี่ยหินออฟฟ้าในตลาดเนี่ยเหลือแค่เม็ดละห้า gem เองนะส่วนเจ้าหินบวกแดงเนี่ยก็อยู่ที่เม็ดละสิบสี่ gem นะครับและสำหรับเจ้าแหวน crit rate บวกสองเนี่ยตอนนี้อยู่ที่วงละ หนึ่งพันห้าร้อย gem เลยท่านผู้ชมต่อมาสร้อย resist บวกสองนะครับราคาในตลาดเนี่ยตอนนี้ถูกสุดอยู่ที่เส้นละสามร้อยห้าสิบ gem นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีอยู่ชุดเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยก็ค่อยๆราคาพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยด้วยเอาเป็นว่าอันละสามร้อยห้าสิบ gem นี่แหละและต่อมาสำหรับ rune อินที่เราได้มาแปดอันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันละหนึ่งร้อยสามสิบ gem เลยนะครับทีนี้ต่อมาแหวนบอสนะครับซึ่งเราได้มาสิบเอ็ดวงเนี่ยราคาต่อวงถูกสุดในตลาดนะอยู่ที่วงละสองร้อยสี่สิบห้า gem เลยนะครับและของชิ้นสุดท้ายที่น่าจะแพงที่สุดที่เราได้มาในคลิปนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าเจาะกลางนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เม็ดละ สองพันสองร้อย gem เลยนะครับและได้มาตั้งสี่เม็ดเลยด้วยทีนี้ต่อมาเรามาดูต้นทุนกันบ้างดีกว่านะครับโดยเอ่อเริ่มจากของ craft ก่อนเลยเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาถูกสุดอยู่ที่อันละสิบเอ็ด gem เองนะและในส่วนการ craft ใบดันหนึ่งครั้งเนี่ยมันต้องใช้หิน stone สี่เม็ดนะครับก็คือ สี่แสนนั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเพราะว่าในการเคลียร์ดันแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้รับเงินคืนมารอบละ สองแสน ด้วยเท่ากับว่าเราเนี่ยต้องใช้ต้นทุนที่เป็นเงินในเกมเนี่ยอยู่ที่รอบละ สองแสน เท่านั้นนะครับโดยราคาเงิน M นะตอนนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยเอาราคาดาบวอที่ถูกสุดนะเอามาหารกับจำนวนเงินที่เราจะขายดาบวอได้นะครับก็คือเอา หนึ่งหมื่นหกพัน gem นี่ตัวนี้เสร็จแล้วก็เอามาหารกับ สามร้อยสี่สิบสี่ M นะครับเท่ากับว่าเงิน M ในเกม หนึ่ง M เนี่ยจะขายได้ สี่ สิบหกจุดห้า gem นั่นเองนะครับทีนี้เราก็ต้องไปหารให้มันเป็นแสนก่อนก็คือเอามันไปหารกับสิบนี่จัดไปครับผม ฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งแสนในเกมจะเท่ากับ สี่จุดหก gem นั่นเองเนี่ยครับและต้นทุนในแต่ละรอบของเราเนี่ยอยู่ที่รอบละ สองแสนนะ ก็คือต้องเอาอีเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละเอามาคูณสองนี่จัดไปครับผม เสร็จแล้วก็ต้องเอามาบวกกับค่าวัตถุดิบในการ craft ดันด้วย นั่นก็คือ สิบเอ็ด gem นั่นเอง กดบวกเข้าไปอีก สิบเอ็ด gem ปึ๋งเราก็จะได้ราคาต้นทุนในแต่ละรอบเนี่ยครับก็คือรอบละ ยี่สิบ gem แต่เดี๋ยวก่อนเพราะว่าเราลงกัน สามร้อย รอบ เราก็ต้องมาคูณเข้าไปอีก สามร้อย อีกครับผมนี่จัดไปแบบนี้ครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยเท่ากับว่าในคลิปนี้ต้นทุนค่า dungeon เราอยู่ที่ หกพันเก้าสิบ gem นั่นเองเนี่ยครับทีนี้กลับมาในส่งรายได้กันบ้างดีกว่า โดยเมื่อเราเอาของทุกอย่างที่เรา drop ได้มาขายไปในราคาถูกสุดหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงินมาทั้งหมด สองหมื่นสี่พันสี่สิบห้า gem แต่เราต้องเอามาลบภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เท่ากับว่าเราจะเหลือเงินอยู่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย gem เนี่ยครับ และเราต้องเอามาลบกับต้นทุนด้วย นั่นก็คือเจ้า หกพันเก้าสิบ gem นั่นเองนะผู้ชมปึ๋งเท่ากับว่ารอบนี้เนี่ยเราได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับ โดยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอีเจ้าดันเขาฟ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการลงน้อยมาก ฉะนั้นแล้วบอกเลยว่า สามร้อย รอบเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันเขาฟ้าจำนวน สามร้อย รอบนั่นเองนะครับ โดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม